สวัสดีครับผู้ของกูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับวันนี้มาช้านิดนิดนิดนึงนะครับ เมื่อสักครู่นะครับมีสมาชิกใหม่นะครับเพิ่มเติมเข้ามาในชั้นเรียนเรานะครับคุณอภิวัฒน์เนาะยินดีต้อนรับนะครับตอนนี้ก็ใกล้เต็มแล้วนะครับสำหรับชั้นเรียนเลขพยากรณ์ในคอร์สเดือนหน้านี้นะครับ อ่าเมื่อวานก็ได้พูดคุยกับสมาชิกบางท่านนะครับสมาชิกใหม่บางท่านนะครับก็แนะนำไปว่ารุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ ผมจะ คือจริงๆกับทุกรุ่นนะผมก็เปลี่ยนแนวไปเรื่อยนะครับเปลี่ยนแนวในวิธีการนำเสนอไปเรื่อย ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ของหลายๆรุ่นน่าสวัสดีครับคุณอินถ้าใครอยากได้ของหลายๆรุ่นนะครับก็สามารถ เลื่อนดูนะครับในในวิดีโอนะครับวิดีโอของชั้นเรียนนะเลื่อนดูคือผมทำอ่ะผมทำเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร ผมจับกลุ่มอ่ะ จะเป็นอัลบั้มไว้อยู่รุ่นที่เจ็ดรุ่นที่แปดนะครับแต่จริงมันมีทุกรุ่นตั้งแต่เริ่มต้นเลย นะครับผมพอดีว่าไม่ได้ทำเป็นกลุ่มไว้ไม่ได้ว่างเข้ามาแบบ เช็คอะไรพวกนี้นะครับ <laughs> แต่จะพยายามเดี๋ยวอนาคตจะพยายาม โหลดอัพโหลดใหม่ทำเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มให้ว่าไอ้นี่รุ่นหนึ่งหน้านี่รุ่นสองรุ่นสามอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะจะพยายามหาเวลาว่างทำให้ได้นะครับ อ่าอันนี้ขนาดยังไม่มีลูกนะมีแค่เมียกับแม่นะ <laughs> ยังไม่ค่อยว่างเลยหน้าที่การงานก็เต็มหมดแล้ว โอเคสวัสดีครับคุณจ๋า มามาถึงเลขกลุ่มที่น่าสนใจนะครับ ยินดีต้อนรับท่านนะครับมาถึงเลขกลุ่มที่น่าสนใจที่ มันเคยมีคนขอเลขกลุ่มหนึ่งมาแล้วก็คือหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะ จะมีความคล้ายคลึงกันกับกลุ่มนี้ไหมกลุ่มนี้นะครับคือหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งผมใช้ชื่อว่าจากรากฐานถึงจุดสูงสุดนะครับจากรากฐานถึงจุดสูงสุดนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวมา สวัสดีครับคุณตองจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาคุยกันนะครับอ่ะเริ่มต้นเลย เลขกลุ่มนี้เกิดจากเลขคู่นะครับโดยมีเจ็ดเป็นเป็นเป็นจุดศูนย์กลางนะครับเลขคู่หนึ่งเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดนะ ทั้งคู่เป็นเลขธาตุไฟนะครับเลขธาตุไฟตามตามหลักของศาสตร์ที่เราของศาสตร์ไทยที่เราเรียนกันเป็นคู่ธาตุไฟเนาะ หนึ่งเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดนะครับ ก็ หนึ่งเจ็ดเนี่ยเขาโดดเด่นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรเป็นนักจุดประกาย เป็นคนที่มีไฟในตัวตลอดเวลาแน่นอนก็ตามตามลักษณะของของเขาอะนะครับ เป็นคนที่ มักจะจุดประกายความคิดความฝันความอ่านกล้าคิดกล้าตัดสินใจของตัวเองออกมาได้ดีแต่ไม่ใช่เป็นคนแบบบุ่มบามนะ คือมันจะต่างจากเลขสามคือธาตุลมกับธาตุไฟจะต่างจากต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าธาตุไฟเนี่ยจะไม่ใช่คนบุ่มบาม แต่ถ้าเริ่มแล้วนะ มันลงยาก นึกออกไหมแต่ถ้าธาตุลมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างบุ่มบามห้าวหาญอะไรเงี้ยแต่เวลาที่ เขาเรียกว่าอะไร ฝรั่งเรียกคอมดาวใช่ไหมแบบทำให้เย็นลงอ่ะ ไอ้ธาตุลมเนี่ย มันเบาง่ายนะครับเขาก็ตีความไปถึงเรื่องของอความแบบไม่แน่นอนอารมณ์อะไรขึ้นขึ้นลงลงอะไรเงี้ย ตื้อมันเบาง่ายกว่า แต่ถ้าถามว่าความแรงความอะไรเนี่ย ผมก็ว่าธาตุลมมันก็แรงจังหวะนั้นนะแต่ว่ามันคือ มันเป็นลมอ่ะนึกออกไหม มันก็ยังแบบ ยังพอรับได้แต่ถ้าเป็นธาตุไฟแม้จะไม่บุ่มบามก็ตามแต่ถ้าเกิดมันจุดติดแล้วเนี่ยมันไปยาวนาน อ่ะคราวนี้เรามาแบ่งไอ้เรื่องของความ เขาเรียกว่า ความเด่นความด้อยของเลขกลุ่มนี้กัน อย่างแรกเลย หนึ่งเจ็ดเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบจุดประกายใช่ไหมแล้วเขาจะเป็นคนที่ ทำอะไร คล้ายๆกับว่าเหมือนคนไม่รู้ว่าเขาทำได้เพราะเขาเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าเขาไม่สตาร์ตตัวเอง คนอื่นก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำได้หรือเปล่าเขาเป็นคนเลือกที่จะสตาร์ตตัวเองแบบไหน แต่พอมันเดินรวมกับเจ็ดเจ็ดปุ๊บเวลาที่เขาสตาร์ทไปแล้วเนี่ย เขาทำสิ่งนั้นได้ยาวนานแบบมั่นคงมาก นะครับมั่นคงยาวนานมากจนกระทั่ง มันสำเร็จ เขาจะเป็นคนที่โดดเด่นเรื่องแรกนะครับไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งงานไม่ทิ้งสิ่งที่ตัวเองฝัน ไว้หรือสิ่งที่เริ่มต้น ถ้าเริ่มต้นยังไงต้องมีจุดจบ นะครับบางคนงงว่าเอ๊ะทำไมผมพูดแบบนี้เพราะว่าบางที่บอกว่าไอ้เจ็ดเนี่ยซ้ำไปซ้ำมาย้ำคิดย้ำทำแต่คือลักษณะตรงนั้นมีไหมมีในลักษณะของตอนที่เขาทำทำงานอยู่ ถ้าเกิดว่ามันไม่ละเอียดไม่เนียบไม่ดีที่สุดเขาจะทำจนกว่ามันจะดีที่สุด ถามว่าเขามีจุดจบไหมหรือว่ามีจุดสิ้นสุดในการทำงานไหมมีครับมี แต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นคนที่มีความอดทนน้อยๆนะจะรู้สึกแบบ นานน่ะ นานไม่ไหวหรือคนที่ไม่ชอบเลขนี้นะเขาจะตีความบอกโอ้มันนานอย่าไปทำเลยอย่าไปดูเลยอย่าไป ตามเลย แต่เขาไม่เคยพูดว่าไม่เสร็จนะ ผมการันตีแล้วว่าเลขนี้เสร็จเสร็จแล้วเสร็จอย่างดีมากด้วยเวลาทุกการทำงานที่ทำ แต่ว่ามันนาน เป็นคนแบบ ทำแล้วทำอีกทำจนกว่ามันจะ มันจะยิ่งกว่ากลุ่มเมื่อวานที่แบบสี่สามห้าที่แบบว่าโหฝึกฝนตลอดเวลาจนชำนาญมันข้ามขั้นนั้นไปแล้วอ่ะ มันข้ามขั้นนั้นไปเลยอ่ะ คือมันเหมือนเป็นหุ่นยนต์นะเป็นมนุษย์หุ่นยนต์ไปเลยสำหรับกลุ่มนี้นะ นะครับ ผมว่าที่ผมเคยพูดในกลุ่มหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ยที่บอกว่าโดดเด่นมั่นใจมีความจริงจังอะไรพวกนี้ยังสู้กลุ่มนี้ไม่ได้เลยนี่คือจริงจังมาก จริงจังทุกรายละเอียด นะครับจริงจัง คือถ้าเลขไหนที่สวัสดีครับคุณนเรศเลขไหนที่บอกว่าจริงจังไม่มีเลขกลุ่มไหนนะที่บอกดีจริงจัง นอกจาก กลุ่มที่เลขไม่ซ้ำกันนะครับเนี่ยผมว่านี่จริงจังสุดละ จริงจังสุดละ นะครับ นี่คือความแต่มันก็จะมีข้อด้อยข้อด้อยของการทำงานแบบนี้คือเขาพลิกแพลงไม่ไม่ค่อยเก่ง เหมือนเวลาที่เรา ใครเคยดูการต่ออที่เขาเรียงโดมิโนไหม ยาวๆอ่ะ คือถ้าเขาล้มอ่ะเขาจะไม่ใช่แค่แก้บางจุดนะเขาจะตั้งใหม่ เขาจะต้องเป็นแบบนั้นไม่งั้นเขาจะไม่รู้รายละเอียดอะไรเลยเขาจะเป็นคน ต้องรู้ทุกรายละเอียด ต้องรู้ทุกรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นเลขกลุ่มนี้ แน่นอนว่าเรื่องเด่นที่สุดสำหรับผมคือเรื่องของการทำงาน เรื่องของการทำงาน ที่ผมมองว่าถ้าคุณจะจับงานที่มันดูจริงจังตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง จุดสำเร็จอะไรเนี่ย คนเลขเนี่ยทำได้ คนเลขเนี่ยนะทำได้แล้วทำได้ดีด้วย นะครับแต่ว่าอย่าไป fix เรื่องเวลามาก ถ้าคุณ fix มากเขาจะ เขาจะกังวล แล้วมัน <laughs> มันจะช้ากว่าอีกเพราะนั้นไม่ต้อง fix บอกให้เขาไปเลยว่าคุณทำงานนี้ให้เต็มที่แต่ขอให้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นงานนั้นอยู่แล้วหมายถึงว่างานนั้นมัน fix เวลาอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มต้นถ้าเขารับปุ๊บ ถ้าบอกว่างานนี้ให้เสร็จในสามชั่วโมงนะ เขาจะใช้สามชั่วโมงเต็ม มองอย่างนี้แล้วกันนะครับแต่ถ้างานไหนที่ไม่ได้ fix เวลาเนี่ยรอไปเลยครับช้า แต่ว่าคุณได้คุณภาพ จับชิ้นงานกันแน่นอนก็ดูว่า ก็ชั่งน้ำหนักเอานะว่าเราชอบหรือเปล่าเลขกลุ่มนี้นะครับนี่คือข้อดีของเขาแล้วทำได้ทุกอย่างนะ คือเนื่องจากว่ามันละเอียดมากไงมันมันเลยทำได้ทุกอย่าง แต่จะมีข้อด้อยอยู่หลายข้อเหมือนกันอย่างเช่นหนึ่งเหนื่อยไหมแน่นอนครับเหนื่อยคนบ้าที่ไหนทำงานขนาดนี้นะครับสองก็คือ เขาพูดไม่ค่อยเก่ง พูดน้อย คือเอาหนะเรียกว่าเป็น ผมเป็นคนเคยผมเป็นคนลักษณะเลขนี้เหมือนกันนะ ในในบางส่วนแต่ตัวตัวเองไม่มีนะ ก็คือเป็นคนลักษณะของคนที่เอางานเอางานตบปากคนน่ะ เขาไม่พูดเขาทำงานอย่างเดียว นึกออกไหมเออแล้วพวกนี้จะเป็นแบบเหมือนของจริงอ่ะ เออ คนทำไม่พูดคนพูดไม่ทำอ่ะจะประมาณนั้นแหละเขาเป็นประเภทที่ว่าทำแต่ไม่พูด ทำไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถามว่ามันก็ดีมันก็มันก็ดีบางด้านก็ดีบางด้านก็ไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าพูดถึงตัวงานจริงๆนะผมชอบ เต็มสิบผมให้ร้อยเลย <laughs> สมมติตัวงานนะตัวชิ้นงานวิธีการทำงานผมชอบคนแบบเนี้ยผมชอบคนละเอียด แล้วก็พูดไม่เยอะด้วยแต่ถ้าคน ละเอียดแล้วพูดเยอะเนี่ยมันโอ้โหอันนี้ก็คงปวดหัวนะครับอันนี้ก็พูดไม่เยอะ นะครับแต่ว่า ก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือ บางคนที่ร่วมงานด้วยจะรู้สึกว่าบางบางชิ้นบางอันมันต้องแบบเฮ้ยมันมันน่าจะลืมได้นะมันจะแบบเฮ้ยอันนี้มันยืดหยุ่นคือเขาไม่ยืดหยุ่นไง เขาจะต้องอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นมันก็เลยอาจจะทำให้ทำงานร่วมกับคนอื่นมันจะอาจจะดูตึงๆไปหน่อยนะครับตึงๆไปหน่อยแต่ก็โอเค นะถ้ามองถึงชิ้นงานถ้าเราต้องการแบบนี้ก็คือเราเอาไว้มองคนนะเนาะเออถ้าเป็นคนประมาณนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ในเรื่องของการทำงานนะครับบุคลิกเป็นคนเงียบๆแต่เป็นคนแต่จะมีพอมันมีหนึ่งเจ็ดปุ๊บถึงแม้ว่าเขาจะดูเงียบๆแต่เขาดูมีความมุ่งมั่น มีความแบบมันมีผมเรียกว่าอะไรดู smart อะในตัว ด้วย ทำให้อาจจะมีแววของการที่บุคลิกที่เป็นผู้นำหน่อยๆอยู่ในนั้น นะครับถ้าเกิดเรามอบหมายงานหรือเราอะไรเงี้ยเขาก็ดูรับผิดชอบได้ อ่าเป็นบุคลิกที่ดูน่าเชื่อถือมากๆนะครับ ดูอย่างนี้แล้วกันแต่ถ้าเป็นเรื่องของเสน่ห์แบบเชิงดึงดูดผู้คนอะไรพวกเนี้ย ผมมองว่าเออมันไม่ใช่เชิงนั้นอ่ะ มันไม่ใช่เชิงนั้นมันไม่ใช่เชิงแบบดึงดูดผู้คนเข้าหาอะไรพวกนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามองถึงตัวตัวงานบุคลิกแบบนี้มันดูน่าเชื่อถือมันดูน่าเชื่อมั่น นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่แถวหน้าๆก็ถือว่าโอเคถ้าเรามองเรื่องของพวกงานราชการงานที่มันต้องเป็นหลักเป็นเกณฑ์งานที่อาศัยความน่าเชื่อถือสูงๆอย่างเช่นพวกค้าขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็ไม่แปลก ก็ถือว่าโอเคนะครับ มุมพวกนี้ เปิดหน้ามาก็โอ้โห ดูน่าเชื่อถือเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปเรื่องงานนิดนึงเมื่อกี้พอผมพูดเรื่องบุคลิกแล้วเนี่ย คนคนนี้ทำงานตั้งแต่ พื้นฐานยันสำเร็จใช่ไหมเพราะฉะนั้นงานที่เป็นลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นงานที่ ยากที่คนอื่นจะทำได้งานที่ต้องรับผิดชอบสูงๆแล้วงานที่บางทีก็ดูว่าเหมือนจะแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูแล้วเหมือนจะแบบมันไม่ได้คือบางทีตัวงานตัวชิ้นงานเนี่ยผมอยากให้มองว่าเป็นเรื่องของรายละเอียดใช่ไหมมันอาจจะไม่เหมือนกันอย่างเช่นถ้าเกิดว่างานเนี้ยจริงๆเลขเลขเจ็ดเจ็ดหรือเลขเลขเจ็ดเลขเลขหรือเลขคู่หนึ่งเจ็ดเนี่ยเขาจะมีความโดดเด่นใน ในเรื่องของ อ่าพวกอสังหาด้วยนะ ส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาทำงานกับพวกที่ดินพวกอะไรพวกไอ้เจ็ดเนี่ยมันเหมือนถึงถ้าเป็นความหมายพื้นฐานหมายถึงว่าซากศพซากอะไรที่เป็นทับถมกันเป็นตัวดินอะไรพวกเนี้ยนะครับอันนี้ในชั้นเรียนมีนะเดี๋ยวจะอธิบายในชั้นเรียนครับอันนี้เรามารีวิวเฉย ไม่ลงรายละเอียดมากนะครับธุรกิจต่างๆที่สร้างบนผืนดินนะ ที่มันเป็นธุรกิจขึ้นมาก็ทำได้ดีนอกจากไอ้ธุรกิจพวกเนี้ยที่ผมว่ามันเด่นแล้วเนี่ยมันมี งานอย่างอื่นที่มันเหมาะอีกอย่างก็คือ งานที่ต้องใช้เวลาในทำนานๆมากๆแม้กระทั่งงานศิลปะ เออ บางคนงงไงว่าเฮ้ย ศิลปะมันจะได้แล้วไม่มีไอดงไอเดีย แต่ถ้าศิลปะนั้นมันต้องอาศัยเวลานานมันต้องอาศัยความวิจิตรอาศัยรายละเอียดเยอะๆอย่างเงี้ย เลขเนี้ยเขาเหมาะ พวกช่างทำอัญมณี หรือจิตรกรที่ต้องวาดภาพแบบใหญ่ๆหรือวาง แบบเขาเรียกว่างานศิลปะชิ้นใหญ่ๆที่มันดูเวอร์วังอลังการอะไรพวกเนี้ย เลขเนี้ยก็เหมาะ อืม นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องงงนะในชั้นเรียนไม่ต้องงงนะครับว่ามันมี หรือว่าพวกโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆอ่ะ เลขนี้ทำได้นะครับได้แน่นอน หรือจะเป็นธุรกิจที่จะตรงๆนะตรงธุรกิจที่จะตรงๆกับตัวเลขนี้ก็คือพวกธุรกิจ ที่ทำเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้า กระถาไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด หรือว่าธุรกิจที่มันเป็น จะเป็นธุรกิจก่อสร้างก็ได้พวก โฮมโปร โกลบอลเฮาส์อะไรพวกเนี้ยเออไทยวัสดุอะไรเงี้ย เออเลขเนี้ยก็เหมาะนะครับเลขเนี้ยก็เหมาะนะครับอ่ะโอเคนะครับเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจนะครับแน่นอนว่าหนักแน่นจริงจัง คิดนานมากละเอียดยิบ นะครับ อ่านี่คือข้อเด่นข้อด้อยคือใจร้อน คือถ้าเกิดได้คิดแล้วเนี่ยมันใจร้อนอ่ะอารมณ์ยากนะครับอารมณ์แรงอารมณ์รุนแรงพอสมควรถ้าเกิดว่าติดนะแต่ถ้าไม่ติดหมายถึงว่าไม่ได้ติดโกรธไม่ได้ติดอะไรนะไม่ได้ติดสถานะนะครับถือว่าเขาอดทนสูงมากคือเขามี limit ความอดทนคนปกติอาจจะอดทนเต็มสิบเนี่ยอาจจะอดทนสักประมาณ สองสามพวกธาตุลมอย่างเงี้ยสองสามธาตุน้ำก็ประมาณสี่ห้าในธาตุดินก็หกเจ็ดอะไรพวกเนี้ยเจ็ดแปดอะไรพวกเนี้ย แต่ ผมมองว่าธาตุไฟเนี่ยความอดทนเขาจะสูงไปที่ สิบแต่ถ้ามันเลยสิบก็คือมันไหม้หมดเลยนึกออกปะ นะให้ตีความแบบนั้นให้ตีความแบบนั้นผมมองแบบนั้นไง ธาตุดินน่ะมันจะพอดีพอดีอ่ามันจะมียืดหยุ่นหน่อยๆแต่คือความอดทนมันก็เจ็ดแปดเก้าอะไรประมาณนี้แต่มันจะไม่ถึงสิบหรอก มันจะไม่ถึงสิบหรอกนะครับ พอหลุดสิบแล้วก็คือ คือถ้าถ้าจะให้เทียบกันถามว่าไอ้ธาตุดินมันไปถึงสิบได้ไหมอาจก็ถึงได้แต่พอหลุดจากสิบแล้ว ก็ยังมีสิบเอ็ดสิบสองสิบสามนึกออกไหม มันมีความยึดมั่นนะมันไม่มีแบบระบงระเบิดเวลาอะไรพวกนี้แต่ธาตุไฟนี่อดทนถึงสิบแล้วแบบไอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดยังไงก็ไม่สนนะแต่เมื่อไหร่ที่มันถึง limit เขาแล้วมันจะระเบิด นึกออกไหมเขามีความอดทนสูงก็จริงแต่ว่า ถ้าเกิดถึงจุดมันจะระเบิด นึกออกใช่ปะเออก็จะประมาณนี้นะครับความแตกต่าง รายละเอียดเดี๋ยวเราไปคุยกันในชั้นเรียนนะครับว่าเฮ้ยธาตุอย่างงู้นงี้นั่นอะไรเนี่ยอันนี้มาเสริมให้นิดหน่อยนะครับ เพราะนั้นเวลาการตัดสินใจอะไรเนี่ยก็มีความจริงจังชัดเจนอยู่พอสมควร แต่อย่าให้ระเบิดออกมา แต่อย่าให้เกิน limit ถ้าเกิน limit แล้วเหมือนแบบโอ้คนรอบข้างก็เอาไม่อยู่ครับ ก็ต้องทำตามตลอดแบบโอ้โหเหมือนนรกแตกอะนะครับ ก็ ก็มันเหมือนสองมุมนะสองแง่สองง่ามอดทนนานๆไปแล้วเมื่อไหร่ที่เขาระเบิดก็ต้องระวังอะไรอย่างเงี้ย คือถามว่าเขาเป็นคนเครียดไหมคือถ้ามันไม่เกิน limit อ่ะ เขาสามารถปรับตัวเองได้แต่ถ้า คำว่าปรับตัวหมายถึงว่าก็มันไม่เกินสิ่งที่เขาตั้งไว้แต่ถ้า ถ้ามันเกินก็คือถ้ามันเกินเขาเป็นคนที่เหมือนปิดเปิดปิดสวิตช์ ถ้ามันถึงจุดก็คือเลิกจบ นะครับอันนี้ผมก็เลยต่อยอดไปถึงเรื่องของความรักด้วยสำหรับการตัดสินใจนะเขาเป็นคนที่รักใครรักจริงนะ ค่อนข้างจะโรแมนติกและค่อนข้างจะสายเปย์มากๆถ้า อยู่ในกรอบที่เขามองไว้แล้วว่าเป็นแบบนี้ อ่าเขาเป็นคนจริงจังมาก นะครับเป็นคนจริงจังเป็นคนถ้าเป็นผู้ชายก็ดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดี อย่าไปคิดว่าเอ้ยธาตุไฟต้องใจร้อนตลอดเวลาก็อย่างผมบอกที่แรกถ้าเขาไม่จุดเองหรือว่า มันยังไม่ติดอ่ะ มันก็ปกติแต่เมื่อไหร่ที่ไฟมันติด <laughs> อันนั้นไม่ปกติแน่นอนคุณ มองเห็นอีกด้านหนึ่งได้เลยนะครับมันก็ อาจจะอาจจะเรียกได้ว่ามันก็ต้องระวัง ก็ต้องทำให้ใจเย็นอยู่ตลอดเวลาทำให้แบบว่าไม่ได้ไม่ได้ใจร้อนนะครับ แต่ถ้ามองในมุม ในมุมอีกมุมหนึ่งก็คือ ถ้าคุณเปิดใจรับเขาไปแล้วหมายถึงรับคนเลขนี้เข้ามาแล้ว แล้วคุณทำไม่ดีกับเขาเนี่ย นี่เป็นเลขกลุ่มที่น่าน่ากลัวที่สุดที่คุณจะไม่มีทางกลับมาหาเขาได้อีก ตลอดกาลไม่ว่าคุณจะทำไงก็ไม่มีทางเพราะเขาเป็นคนที่อย่างที่ผมบอกเขาปิดสวิตช์ในเมื่อมันยุติไปแล้วก็คือยุติก็คือจบ นะครับ ถ้าใครมีแฟนเก่าที่มีเลขประมาณนี้อยู่ ไม่มีทางครับคุณกลับไปไม่ได้ ส่วนใหญ่แล้วคุณจะกลับไปหาเขาไม่ได้ยกเว้นแต่กรณีที่เขาจะเปิดเองถ้าเขาไม่เปิดหรือเขาไม่อะไรเลยเขาไม่ใจอ่อนครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาไม่อ่อนนะครับคือคุณทิ้งเขาแล้วหรือว่าเขาตัดสินใจแล้วเขาจะไม่เอาคุณเนี่ยไม่มีทางจุดยังไงก็ไม่ติดนะครับเขาเป็นคนถ้าจะจุดเขาจุดเองคุณไม่ต้องไปขยันขยอ นะครับไม่มีทางกลับมาหาคุณได้แน่นอนนะครับนี่คือลักษณะความรักก็ มันก็ไม่ได้เด่นนะนะมันก็ดูเป็นตัวเองสูงๆหน่อย แต่ถ้าถ้ามองในมุมดีก็คือเขาก็ถ้าเกิดว่ามันอารมณ์ดีๆหรือว่าจังหวะดีๆดูแลกันดีๆเขาก็อยู่ยาวถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรได้เหมือนกันนะครับอ่ะโอเคนี่เกี่ยวกับความรักส่วนเรื่องการเงิน ผมมองว่าเอาเรื่องหาก่อน อย่างแน่นอนเราก็ไปผูกกับเรื่องงานพอเรื่องงานเนี่ยมันเป็นงานใหญ่งานยากงานที่เป็นบิ๊กโปรเจกต์อะไรพวกนี้ผมว่าการเงินก็ต้องเกี่ยวข้องกับการที่แบบ ลงทุนก้อนใหญ่ๆเหมือนกันอาจจะมีได้ในส่วนนั้นอาจจะมีแบบเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำอะไรประมาณเนี้ยแล้วทำออกมาก็ทำได้ดี ทำได้จริงจังซีเรียสในการหาเงินมากๆเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเรื่องหาเงินเขาคงเก่ง เขาคงเก่งนะครับเก่งมากด้วยนะครับเต็มสิบก็วิธีหาผมให้สักสิบห้าแล้วกัน สิบห้า ถึงยี่สิบแล้วกันคืออาจจะไม่ได้แบบว่าคือจริงๆมันไม่ใช่เลขเลขหาเงินหรอกแต่ว่าไม่ใช่เลขเกี่ยวกับการเงินตรงๆแต่ว่าเนื่องจากเราดูเรื่องของงานแล้วงานมันบิ๊กขนาดเนี้ยงานใหญ่ๆแล้วมีการันตีคุณภาพของตัวงานเนี่ยผมว่ารายได้มันต้องดี ถ้าเขาไม่ทิ้งไม่เขาไม่ระเบิดอารมณ์ออกมาก่อนที่แบบว่าไม่หาแล้วเว้ยอะไรเงี้ยเออ ผมว่าเขาทำเป้าได้ดีนะครับยอดรายได้ได้ดีส่วนเรื่องการเก็บผมก็ว่าเขาเก็บได้ดี เพราะเขาเป็นคนเช็ครายละเอียดที่จะเข้าออกการเงินตลอดเวลา ถามว่าถ้าเป็นเรื่องการเงินดูดีไหม เฉพาะการเงินอย่างเดียวนะผมว่าดูดี แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าเลขนี้มันมี limit ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถ control limit ตัวเองได้ limit การแบบว่า คือจ่ายก็ต้องรู้ว่าจะต้องจ่ายอะไรใช่ไหมแต่พอสักวันที่แบบ มีสิ่งที่อยากได้มากๆมันเกิน limit ไปแล้วแล้วข้ามเส้นนั้นไป มันจะหายวับไปเลย สมมติว่ามีเงินอยู่สิบล้านอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ยังไม่เป็นอะไรแต่มันอาจจะมีเรื่องที่แบบกิเลสในใจขึ้นมาคนอยากได้บางอย่างที่มันเกิน มากๆสูงมากๆถ้าเกิดว่าไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ความอยากนะมันเกิน limit ไปแล้วแล้วมันต้องแบบอยากได้มากๆไปแล้วเนี่ย ไอ้สิบล้านก็หายวับไปกับตาเหมือนกัน เพราะนั้นคนที่มีเลขลักษณะโอ้โหดูแลอะไรดีๆเนี่ย ต้อง ต้องแบบว่า ระวังเรื่องของความต้องการกิเลสให้สูงๆเลย นะครับเพราะว่ามันหมดได้ในพริบตา ผมมองแบบนี้ส่วนตัวผมคงบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเลขเก็บเงินเก่งแค่ไหนแต่ถ้าคนที่มีลักษณะความรายละเอียดอย่างนี้ถ้าเขาหลงในบางอย่างหรือหลงในบางสิ่งที่มันจนเกิน limit ที่เขาตั้งไว้เพราะเขา limit เขาสูงไง มันต้องมีอ่ะ มนุษย์คนเรามันต้องมีบางจุดที่มันเกินอยู่แล้ว แล้วเขาก็จะ มันก็จะพลาดได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีไม่มีเลขไหนไม่มีอะไรที่ จะจะบอกว่ามันสมบูรณ์หรือโดดเด่นในสิ่งที่มันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แค่มันทางมันเป็นแบบนั้นส่วนเราจะกำหนดทิศทางหมายถึงว่าเราจะกำหนดให้ทางนั้นน่ะไปเชิงบวกของเลขหรือเชิงลบของเลขผมบอกทุกคลิปเลยครับว่าก็อยู่ที่ตัวเรา เรารู้ว่าเลขกลุ่มเนี้ยมีดีแบบเนี้ย ใครจะไป control ล่ะให้มันไปทางที่ดีของเลขได้ ก็ต้องเป็นเจ้าชะตาถูกไหมครับแล้วใครอีกล่ะที่ทำให้มันเกิดเรื่องเหล่านี้ได้ก็ต้องเป็นเจ้าชะตาแหละทำให้เกิดเรื่องที่มันเลวร้ายได้ ก็จิตตกฟุ้งซ่านมีความต้องการสูงแรงปรารถนาเยอะเกิน มีเลขพวกนี้สะท้อนก็ไปทางเลวร้ายอ่าย้ำคิดย้ำทำจริงจังกับชีวิตเครียดง่าย นะครับ ใช้จ่ายแบบ ตามกิเลสเงี้ย มันก็จมเร็ว ผมนึงบอกว่าอย่างที่คลิปบอกนะครับจากรากฐานถึงจุดสูงสุด ถ้าคุณไปจุดสูงสุดได้จากสิ่งที่คุณสร้างมาถ้าคุณไม่สามารถดูแลตัวเองได้กิเลสตัวเองหนาเกินไปเงี้ยคุณก็กลับ <laughs> ตกลงมาได้เหมือนกันนะครับความหมายของที่ผมตั้งไว้นะครับจะประมาณนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทั้งทางก็น่าจะครบถ้วนเนาะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทั้งทางช่อง YouTube และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ อ่า ก็ตอนนี้ก็ยังไม่เต็มนะน่าจะเหลือประมาณสี่ท่านนะครับก็สามารถสมัครกันมาได้นะครับวันนี้อาจจะมาช้านิดนึงก็ผมจะพูดประมาณยี่สิบนาทีประมาณนี้นะครับก็เป็นการฝึกๆไว้นะครับเดี๋ยววันที่สิบเก้ามาเจอกัน ผมจะมีงานเข้าวันที่ ประมาณที่ยี่สิบแปดซึ่งรุ่นนี้นะครับรุ่นเก้านี้ผมอาจจะสอนวันจันทร์แล้วก็ไปถึงวันเสาร์เลยก็คือสอนหกวันแล้วอีกสัปดาห์หนึ่งผมก็จะเว้นวันอาทิตย์วันหนึ่งแล้วก็ อ่าแล้วก็ไปเว้นวันพุธที่ยี่สิบแปดอันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนนะสำหรับคนที่อยู่ในชั้นเรียนนะครับเพราะว่าวันที่ยี่สิบแปดผมต้องไปอ่าอบรม สัมมนาเกี่ยวกับ อ่าของกระทรวงศึกษาธิการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำ เอส เอ อาร์ ของโรงเรียนนะ ก็เลยวันนั้นอาจจะไม่ว่างก็จะทิ้งไว้วันหนึ่งแต่ว่าก็วันพฤหัสกับวันศุกร์ก็จะสอนปิดคอร์สเหมือนเดิมนะครับก็แจ้งไว้ก่อนนะครับในคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย